นื้อกับตัว เมื่อไกลผัวน้อง
ใหญ่มากครับ
บนแล้วก็ได้เลย ช่วงนั้นโยมอยู่อำเภอปางกู โออยู่อำเภอสีขอที่เขา สมัครสทนะโยมนะ
อืมครับผม
เออสมัครสทก็มาบนกันนี่แหละ เขาบอกว่าถ้า
อ่าทีนี้ก็เอามาตั้งเสร็จแล้วก็แกะสลัก
ตั้ง แกะสลัก
แกะนี่คือใครแกะครับ
แกะตมาแกะเอง
โอ้แล้วอาตมาคือหลวงพ่อนี่นะหลวงพ่อไปเรียนแกะหรือว่ามีวิชาความรู้ตรงนี้มาจากไหนครับ
เอ่อความรู้มาจากนี้มาจาก ที่เชียงใหม่
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นหลวงพ่อเคย
เป็นช่าง
เป็นช่างใหญ่
อืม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 
เพื่อให้เขาทำ
แล้วในตอนที่เราแกะสลักเนี่ยครับ ทำไมหลวงพ่อถึงกล้าไปตัดไปผ่าไปแกะเอามีดไปแงะไปอะไร
หลวงพ่อต้องขอเขาก่อนขอโทษ
ครับ
หลวงพ่อต้องนั่งสมาธิก่อนสักคืนหนึ่งก่อนจะทำ
อืม
บางทีหลวงพ่อนั่งจนแจ้งตื่นเช้ามาหลวงพ่อเซ่อเลยก็มี
อ๋อ
นั่ง
แล้วตอที่สองนี่คือตอไหนครับ
ต่อที่สอง
ก็คือ
ตะเค
ตะเข้
จ้ะ
ตะเข้นี่ทำไมเป็นรูปร่างแบบนี้คือมาในแบบไหนครับ
รูปร่างเขา แบบ ต้นไม้ไฟไหม้
อ่าฮะ
อยู่ใต้น้ำนะ
ครับ
เขามันตกไปในน้ำไฟไหม้จนใช้จนใช้ไม่ได้เลยจะซ้ำ
อืม เป็นท่อนกลางเนี่ย เป็นท่อนกลางนี่ใช่ไหมอ๋อ
จ้า จะทำอะไรทำไม่ได้เลย
อืม
แล้วหลวงพ่อก็เอามามา ขึ้นมาหลวงพ่อมาทำดู
นี่
เพื่อสะเดาะเคราะห์
อืม
ถ้าใครเคราะห์ไม่ดีหรืออะไรอาจจะเคราะห์ อะไรก็อธิษฐานอธิษฐานก็ลอดท้องตะเคเรียกลอดปากตะเค
อืม
อ่า เขาว่าขึ้นบกก็เจอเสือ
อืม ครับ
ลงน้ำก็เจอตะเคเราลอดตะเคไปเลย
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อก็จะได้รอด
<laughs> รอดไปเลย
อ่า
เออ
ใครที่มี
เออ
อ่าเขาเรียกว่ามีเคราะห์มีอะไรอยู่ก็พอมาสะเดาะเคราะห์ตรงนี้ก็จะรอดพ้นจาก
รอดไปเลยอธิษฐานรอดเอาเองจ้ะ
เคราะห์ร้ายต่างๆ อืม
อธิษฐานรอดเอาเอง
ครับแล้วทีนี้มาถึงในส่วนของรากใหญ่เนี่ยครับ
บาง อ่า
มันเป็นมาอย่างไงครับเออรากใหญ่
อ่ารากใหญ่เนี่ย
อ่า
คือเขามีอำนาจ
ครับอืม
เขามีอำนาจผู้ที่ว่าเขาบารมีสูงนะโยม
อืม
เขามีอำนาจเขามีอย่างก็ เหมือนกับท้าวเวสสุวรรณอ่ะ
ครับ
เขาช่วยคนทุกข์ จ้ะคนไหนที่
อืม
ทุกข์อยากอะไรก็แล้วแต่เขาช่วย
อืม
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 ช่วยแบบเขาพวกนี้เขาปราบพวกเปรตพวกอสุรกายอะไรเนี่ยนะโยมนะ
ครับ
อ่าเขาปราบเลยพวกนี้เขาปราบพวกเปรตพวกอสุรกายอ่า
อืม
ยังก็ช่วยในทางพุทธศาสนา
อืม
จ้ะช่วยพระพุทธเจ้า ประวัติเขาก็มีอยู่เนาะแต่มันยาว
อืม ครับ ครับอืมอืมอืม
<laughs> จ้ะ
ทีนี้ หลวงพ่อเคยทำอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้มาก่อนไหมครับหรือว่า
ไม่เคยไม่เคย
อันนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ทำไหมฮะ
จ้ะใหญ่ที่สุด
โอ้แล้วอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจว่าเราน่าจะทำเป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนี้นะครับ
จ้ะคือคิดว่าหลวงพ่อก็ ถ้าอีกอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับหลวงพ่อนิมิตเหมือนกับเขามาช่วยนะโยม
อืม
อืมเดี๋ยวเห็นทางโน้นมาช่วยทางนี้มาช่วย แต่เวลาหลวงพ่อยกต้นไม้ใหญ่ๆอะไรขนาดไหนก็ไม่ค่อยหนัก จ้ะ
อืม
เหมือนกับเบาๆไป
ครับ
หลวงพ่อก็ บางทีก็อันไหนหนักเกินหลวงพ่อก็เอาเชือกดึง
อืม
สาวขึ้นไป
ครับ
สาวขึ้นไปถึงโน้นหลวงพ่อไปแก่แล้วก็ไปติดแล้วก็เอา สว่านเจาะติด
อืม
อ่าอย่างเนี่ยเนี่ยไม้กระเท้าพวกนี้ โอ้โหยกไม่ไหวนะโยมเนี่ย
อืม ครับไม่ไหวครับท่อนใหญ่มากเลย
<laughs> หลวงพ่อต้องใช้วิธีแบบ
อ่า
เอาเชือกผูกไกลไป ไอ้ที่เป็นหัวนั่น หลวงพ่อแกเป็นหัวสุนัข
อืม
หมาจิ้งจอก
ครับ
อ่าเป็นหมาจิ้งจอก
อืมอืมอืม
อ่า
อืม
ไอ้พวกหมาจิ้งจอกเนี่ยเป็นพวกที่กินของ
อืม
เน่าของอะไรนี่นะโยมนะอ่า
ครับ อืม
กินสากซบกินอะไรเนี่ยพวกนี้นะเลยหลวงพ่อเอามาทำเป็น ไอ้นี่ถ้าใครครอบไปดีก็เออมาเห็นหัวสุนัข
อืม
อ่าแล้วแต่เขาเขาต้องกราบไหว้อาหารโชคหาลาภหรืออีกอย่างหนึ่งขอบุญกุศล ต่ออายุของเขานี่นะจากบางคนเจ็บไข้ได้ป่วย อ่ามากราบมาไหว้ก็ได้ดีบางคนก็อยากจะได้เป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายอะไรก็มา อ่าก็ได้ดี ตามประสงค์ของเขานะโยม